สวัสดีครับผมออสการ์ครับวันนี้อยู่กับที่ Deepal Galax นะครับคือผมจะมาแนะนำในเรื่องของการใช้งานเกี่ยวกับ นี่เลยอุปกรณ์นะครับปะยางฉุกเฉินนะครับก็จะบอกว่าวิธีการใช้งานเนี่ยคือใช้ยังไงนะสำหรับ ผู้หญิงแล้วกันเนาะหรือคนที่มีตัวนี้แล้วไม่รู้ว่าจะใช้ยังไงเดี๋ยวจะแนะนำให้นะครับคือรถเทสคันนี้ครับนะครับมีปัญหาในเรื่องของตัว ลมยางค่อนข้างอ่อนนะครับในสี่ล้อที่ไม่เท่ากันซึ่งเราไม่ต้องไปขับรถไปที่ปั๊มเพื่อทำการเติมลมนะครับเราสามารถใช้ตัวนี้ครับ เติมลมนะครับได้เองเลยเดี๋ยวจะบอกให้วิธีการใช้งานยังไงนะครับมาเริ่มแรกนะครับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับให้หยิบตัวกล่องสี่เหลี่ยมนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็พลิกด้านหลังมานะครับสังเกตได้เลยว่าด้านหลังจะมีสองจุดนะครับจุดหนึ่งก็คือสายไฟตัวนี้ครับสามารถจิ้มกับตัวปลั๊กไฟที่ตัวท้ายรถได้นะครับถ้าเกิดเราเติมนะครับลมยางด้านหลังให้ใช้ตัวช่องไฟตรงนี้นะครับเสียบไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็นะครับคลายสายไฟออกมาแล้วก็นะครับไปที่ล้อที่ต้องการจะเติมลมนะครับ นะครับ ซึ่งตัวนี้ครับนะครับต้องบอกก่อนว่านะครับถ้าเรานั่ง หนึ่งถึงสาม คนนะครับให้ใช้ลมยางสี่ล้อนะอยู่ที่นะครับประมาณ พี เอส ไอ สามสิบเก้านะครับทางหน้าและหลังแต่ถ้าเกิดเรานั่งประมาณ สามถึงสี่ ห้า ท่านมากขึ้นไปนะครับให้ใช้เป็นด้านหน้าสามสิบเก้าแล้วก็ด้านหลังสี่สิบสองนะครับเผื่อไว้โอเคนะครับก็ง่ายๆเลยครับเริ่มแรกคือให้ลูกค้าทำการนะครับ หมุนตัวนี้ครับจุกนะครับเข้าไปนะครับโดยอาจจะหมุนให้เร็วนิดนึงนะครับช่วงที่เราหมุนนะอาจจะมีเสียงลมออกมาก็ไม่ต้องตกใจนะครับรีบขันเข้าไปให้มันแน่นนะครับเมื่อมันแน่นเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับตัวเสียงลมมันก็จะหายไปนะครับทีนี้ให้เรามาสังเกตนะครับตัวนี้ครับลมยางจะอยู่ที่ประมาณนะครับสามสิบ พี เอส ไอ นะครับเราจะเติมแค่ประมาณสามสิบสองนะครับโดยการกดเปิดสวิตช์ โอเคครับซึ่งต้องแต่ละขีดน่ะจะนับเริ่มประมาณสามสิบ สามสิบสอง สามสิบ สามสิบหกแล้วก็สี่สิบนะครับเราจะใช้เลขแค่เลขเดียวนะครับเสร็จแล้วก็อาจจะเผื่อนิดนึงครับ นะครับ อาจจะประมาณสักขีดกว่าๆนะครับพอเวลาเราขันออกเนี่ยนะครับมันจะมีช่วงจังหวะที่ว่าลมมันอาจจะมีออกมาบ้างซึ่งไม่เป็นไรครับนะครับเราได้มีการเติมลมเผื่อไว้แล้วนะครับ โอเคนะครับเพียงเท่านี้ก็นะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวนะครับผมขออนุญาตเติมลมทั้งหมดสี่ล้อนะครับ แล้วก็นะครับนิดนึงเลยก็คือถ้าเป็นช่วงล้อหน้านะครับเราจะใช้นะครับช่องเสียบไฟนะครับเป็นช่องตรงนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดู นะครับไป นะครับ อ่ะเชิญด้านนี้ครับนะครับ ถ้าเป็นล้อหน้านะครับจะใช้ช่องเสียบไฟทางด้านนี้นะครับแล้วก็ นะครับเสียบได้เลยนะครับซึ่งสายมันจะพอดีกันนะครับแล้วเราก็นะครับเดินสายมาที่ ล้อที่ต้องการนะครับ ครับ เป็นยังไงบ้างครับ คลิปที่ทำให้เมื่อกี้ครับ ก็คิดว่าคงเป็นการใช้งานที่ไม่ใช่ อ่ายากอย่างที่อ่าลูกค้ารู้สึกนะครับ จริงๆ การใช้งานเขาง่ายมากครับ แล้วก็ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะครับ อ่าติดปัญหาการใช้งานของตัวรถ Deepal นะครับสามารถทักแชทมาสอบถามกับทางแอดมินเราได้เลยครับ เดี๋ยวทางเราจะมีเจ้าหน้าที่ครับคอยตอบคำถามและแนะนำการใช้งานให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับ ครับสรุปแล้วคือเขาใช้งานได้จริงนะครับผม โอเคครับ ยังไงผมต้องขอลาเพียงเท่านี้ครับ ฝาก Deepal Galax สาขาวงแหวนกาญจนาภิเษกไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Hadirmu sayang, tenangkan diriku.